สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่ชื่นชอบในเรื่องของเสียงเพลง หรือว่าชื่นชอบในเรื่องของการตกแต่งรถนะคะ เทปนี้พลาดไม่ได้เลย เพราะว่าตี้เนี่ยจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับรถคันหนึ่งที่เป็นที่สุดในเรื่องของระบบเสียงที่เร้าใจ เป็นที่สุดในเรื่องของการออกแบบดีไซน์ภายใต้คอนเซปต์ของ Transformer แล้วก็เป็นที่สุดในเรื่องของการตกแต่ง body part ด้วยกับรถ Honda Civic เอฟ ซี คันนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าในรถคันนี้เนี่ยมีอะไรบ้าง ค่ะคุณผู้ชม โดยระบบเสียงของรถคันนี้นะคะ ก็เป็นแนว เอส คิว แอล ซึ่งสามารถฟังได้ไพเราะภายในรถ แล้วก็สามารถฟังสนุกภายนอกรถด้วยค่ะ โดยเราได้เชื่อมสัญญาณจาก Head Unit เดิมของรถนะคะไปเชื่อมเข้ากับ processor ของ Rainbow รุ่น ดี เอส พี หนึ่งจุดแปด นะคะ โดยคันนี้เนี่ยเราได้ติดตั้ง Amplifier ทั้งหมด สาม เครื่องด้วยกันนะคะ เครื่องแรกเนี่ยก็จะเป็นของ Prism รุ่น เอส อี สี่จุดเก้าศูนย์ นะคะ ก็เป็น แอมป์ สี่ Channel เก้าสิบ วัตต์คูณสี่ Channel นะคะสำหรับขับลำโพงกลางแหลมแยกชิ้นของ Prism รุ่น เอส คิว หก นะคะ คู่หน้าแล้วก็คู่หลังสำหรับแอมป์ตัวที่สองนะคะก็เป็นของ Prism รุ่น เอส อี สี่จุดเก้าศูนย์ เช่นเดียวกันนะคะสำหรับขับลำโพง สี่ นิ้วของ Prism รุ่น เอ็ม เอส สี่ ที่ติดตั้งในบริเวณของห้องสัมภาระทางด้านหลังของรถนะคะค่ะสำหรับแอมป์ตัวที่สามนะคะก็เป็นของ Prism รุ่น เอส อี หนึ่งจุดแปด นะคะซึ่งแอมป์ตัวนี้เนี่ยให้กำลังขับถึง หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์เหมาะสำหรับขับ sub ซึ่งเราก็ใช้ขับ sub ของ Prism รุ่น เอส อี ดับเบิลยู หนึ่งสองสอง ดี ที่เป็น Subwoofer สิบสอง นิ้วของ Prism ทั้งคู่เลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมและในส่วนของการออกแบบงาน Sound Concept นะคะเราก็ได้ออกแบบภายใต้คอนเซปต์ของ Transformer นะคะโดยอย่างแรกที่เราให้ความสำคัญเลยก็ในเรื่องของสีสันนะคะคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่าสีที่เราเลือกใช้ตั้งแต่ในส่วนของคอนโซลทางด้านหน้าแผงประตูแล้วก็งาน Sound Concept ทางด้านหลังเนี่ยเราจะใช้เป็นสีก็คือสีบลอนด์สีดำด้านแล้วก็ดำเงาทั้งหมดนะคะการเลือกใช้สีไฟ แอล อี ดี ก็เช่นกันนะคะตั้งแต่ในส่วนของทางด้านหน้าเนี่ยในส่วนของบริเวณเสา A ที่เราได้หล่อขึ้นมาใหม่นะคะเราก็ได้เลือกใช้ไฟ แอล อี ดี เป็นสีแดงนะคะตกแต่งในบริเวณของขอบลำโพงนะคะค่ะในส่วนของแผงประตูทางด้านหน้าแล้วก็ทางด้านหลังนะคะเราก็ได้ หล่อแผงประตูทางด้านบนขึ้นมาใหม่นะคะ โดยใช้วัสดุก็คือเป็นสีดำเงานะคะ ตบด้วยไฟ backlight เป็นสีแดงนะคะ เพื่อให้ดูหรูหราแล้วก็สร้างบรรยากาศสวยงามภายในรถนะคะ ทางด้านหลังเช่นเดียวกันนะคะ คุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าในส่วนของขอบลำโพง ไม่ว่าจะเป็นขอบลำโพงกลางแหลม แล้วก็ขอบ sub เนี่ยเราก็จะตกแต่งด้วยไฟ แอล อี ดี สีแดง แม้กระทั่งในส่วนของขอบตู้ลำโพงแล้วก็ตู้ sub ก็ใช้เป็นไฟ แอล อี ดี สีแดงเช่นเดียวกันค่ะ โดยในการ เลือกตำแหน่งติดตั้งลำโพงกลางแหลมทางด้านหลังนะคะ เพื่อให้เพลงเนี่ยฟังสนุกแล้วก็สามารถฟังได้ไพเราะภายนอกรถนะคะแล้วก็ได้เลือกตำแหน่งติดตั้งในบริเวณของฝากระโปรงท้ายนะคะ เพื่อให้ได้ใกล้เคียงกับหูผู้ฟังมากที่สุดนะคะ ส่วนของตู้ sub นะคะเราก็ได้ออกแบบตู้ sub ก็คือเป็นตู้ port แยกอิสระนะคะ โดยรูปทรงของตู้ sub เนี่ยเราก็ได้ออกแบบให้มีเหลี่ยมล้อไปกับตัวไฟท้ายของรถนะคะ ส่วนของงานติดตั้ง Amplifier นะคะ เราก็ได้ติดตั้ง Amplifier ของ Prism รุ่น เอส อี หนึ่งจุดหนึ่งแปด ไว้ตรงกลางนะคะ แล้วก็เล่นระดับโดยการเราได้ติดตั้ง Amplifier ของ Prism รุ่น เอส อี สี่จุดเก้าศูนย์ ขนาบข้างทั้งสองอันนะคะ แล้วก็ปิดทับด้วยแผ่นอะคริลิกทางด้านบนนะคะ ค่ะคุณผู้ชมรถ Honda Civic เอฟ ซี คันนี้นะคะ ก็เป็น New Demo Car ของทางร้าน Rocket Sound ด้วย หากคุณผู้ชมสนใจมีคำถามใดๆ หรือว่าต้องการเข้ามาทดสอบฟังเสียง ก็สามารถเข้ามาหาเรา Rocket Sound ได้ทุกๆวันเลยค่ะ Rocket Sound ที่เดียวจบ ครบทุกความต้องการ ตอบทุกสไตล์ความเป็นคุณ
เริ่มจาก front ก่อนเลยค่ะ
ส่วนตัว front เนี่ยจะเป็น Head Unit อ่าเป็น เจ วี ซี นะครับ เค ดับเบิลยู วี แปดสองศูนย์ บี ที ครับ
ทำไมถึงเลือก front รุ่นนี้ให้กับลูกค้า
อ่าเลือก front ตัวนี้เพราะว่า หนึ่ง เล่นไฟล์ FLAC ได้ ยี่สิบสี่ บิตได้ครับ
โอ้ รุ่นนี้เล่นไฟ FLAC ได้ของ เจ วี ซี คุณผู้ชม แล้วทำอะไรอีกนอกเหนือจากการเล่นไฟ
อ่า
FLAC
ตัวนี้ก็จะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ต่อพวกเล่น Mirror Link หรือ Wi-Fi Dongle ครับ
อ๋อป้าแป้งเห็นแล้ว เพราะว่าป้าแป้งเห็นเห็น Airless ใช่ไหมที่เชื่อม Airless ตรงเนี้ยอธิบายให้คุณผู้ชมฟังหน่อยว่า
ใช่ครับ Airless ครับ
เราเชื่อมต่อเอาไว้ทำไม
คำว่า Mirror Link ของ Airless นะครับ หมายความว่าการที่เราสะท้อนภาพจากหน้าจอทั้งภาพและเสียง หรือว่าเราจะใช้งานแอปต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Google Maps เนี่ย
อือฮึ
จากหน้าจอมือถือเราเนี่ยจะถูกสะท้อนไปอยู่ที่บนจอวิทยุของเราเลย
อืมแล้วเรา control ผ่านอะไรคะ
เราสามารถ control ผ่านตัวมือถือได้เลยครับ
อ๋อ นี่คุณผู้ชมเข้าใจแล้วใช่ไหมจะได้รู้ว่า Airless มีไว้ทำอะไร แล้ววิธีจัดวางอะคะ มันลงได้ลงตัวกับรถรุ่นนี้เลยไหม หรือว่าทางร้านมีเทคนิคพิเศษอะไรยังไง
อ๋อตัวนี้มันสามารถติดตั้งได้ลงตัวอยู่แล้วครับ เป็น สอง ดินพอดีเลย
อืมแล้วกรอบอะไรเงี้ยคะพอดีเลยหรือเปล่า
พอดีหมดเลยครับผม
โอ้โหแล้วต้องมีกรอบเพิ่มไหม
มี Honda Stream เพิ่มนิดนึงครับ
เพิ่มนิดนึงใช่ไหมเพราะว่าปะแป้งอะเห็นไปเห็นดูมาแล้วแบบ
ใช่ครับ
ดูเหมือนแบบเขาวางพอดีมากคุณผู้ชม แล้วคือปกติเราก็จะเห็นกรอบเห็นงาน sound อะไรออกมาจากการการการติดตั้งจอเนาะแต่เนี้ยดูไม่มีเลยอะดูแบบว่าพอดีมาเลยอะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
ใช่ครับ
มาค่ะ ถัดจาก front แล้วเป็นอะไรคะ
ถัดจาก front ก็คือจาก Head Unit เนี่ยจะส่งสัญญาณเข้าไปที่ Processor Bit หนึ่งครับ
Processor Bit วัน
ใช่ครับ คือจาก Bit หนึ่งเนี่ยเราก็จะมีสัญญาณแยกออกมาเข้า amp สามตัวครับ ตัวแรกจะเป็นสี่
อืม
Channel จะทำหน้าที่ขับ Tweeter กับ Mid Range
อืม
ส่วน amp ตัวที่สองเนี่ยจะทำหน้าที่ขับ Woofer โดยตรง
ค่ะ
ส่วน amp ตัวที่สามเนี่ยทำหน้าที่ขับ Subwoofer โดยตรงจะเป็นระบบ mono ครับ
อืมแล้วทำไมถึงเรียก processor ตัวนี้มาจัดการระบบนี้คะ
อ่าเป็น processor ที่ปรับแต่งเสียงได้ค่อนข้างง่าย แล้วก็ค่อนข้างละเอียดครับ
อืมส่วนใหญ่ถ้าเราก็ก็ถือว่าเป็นตัว top top ของ processor เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับผม
รุ่นนี้ถ้าพูดมาเนี่ยหนึ่งในสามไม่ไม่ใช่ top five ด้วยนะเรียกว่า top three ไหม
ใช่ครับ
หนึ่งในสามของของประเทศนี้นะรุ่นนี้แล้วติดตั้งอะไรตรงไหนยังไงบ้าง
ติดตั้งก็จะมีอ่าส่วนในของคู่หน้านะครับ จะเป็นลำโพง เค อาร์ เอ็กซ์ สาม ครับ เป็นของ Focal พร้อมอ่ามีถ้วยอลูมิเนียมครับกลึงขึ้นรูปแล้วก็ขึ้นเสา
ค่ะ
A ครับ
เออใช่ปะแป้งเห็นคือลำโพงรุ่นนี้ของ Focal จะเป็นสามทาง
ใช่ครับ
แล้วตรงตรงตรงเสา A คุณผู้ชมค่ะปกติเราก็จะเห็นลำโพงเนี่ยนะอยู่อยู่ในอยู่ในอยู่ในเสา A มาเลย
ใช่ครับ
อันนี้เป็นเทคนิคพิเศษอะไรยังไงคือเป็นอลูมิเนียมทำไมจะต้องเป็นอลูมิเนียม
ทำไมต้องเป็นอลูมิเนียม เพราะว่าลูกค้าอยากได้ความสวยงามครับ ก็เลยสั่งกลึงขึ้นมา
อ๋อแล้วมันมีผลต่อต่อต่อเสียงที่ได้ออกมาไหมว่าพอบางบางที่ที่ปะแป้งเห็นก็จะเป็นไม้
ใช่ครับ
ตักแตกต่างกันแต่ละชนิดไปพอเป็นอลูมิเนียมเนี่ยมีผลต่อเสียงยังไงอะคะ
มันมีผลต่อเสียงครับ พอเราเป็นอลูมิเนียมเนี่ย มันอาจจะมีเสียงสะท้อนหรือเสียงก้องเนี่ย แต่ว่าทางร้านเนี่ยได้
อืม
damp ด้วยแผ่น อี ดี พี เอ็ม
อ
สองชั้นเพื่อซับเสียงโดยรอบ
ื ม คือ คือแดมแดมกลวยนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ทั้งทั้งทั้งถ้วยเลยครับ ทั้ง Mid Range และ Tweeter เลยครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้มีปริมาตรไหมคะว่าเราจะต้องทำเจ้าสองทั้งเนี่ยใหญ่เล็กขนาดไหนอะไรเงี้ย
อ๋อปริมาตรพวกนี้เป็นสูตรของทางร้านครับ
อ๋อเขามีสูตรเฉพาะด้วยคุณผู้ชม
ใช่ครับ